สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆไปดูถึงสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงจะต้องขยายกระถางให้ต้นพืชของเราตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆเห็นต้นกล้าเล็กๆพวกนี้ใช่ไหมคะยายแมวเพาะตั้งแต่เขาเป็นเมล็ดที่เพาะกับกระดาษทิชชู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ขยายเขาจากถุงดำเล็กๆนะคะ พอเขาโตขึ้นหน่อยเราก็เพิ่มไซส์ขนาดถุงดำให้เขานะคะ ต่อไปนี้เขาเริ่มโตนะคะ เห็นลำต้นเขาใช่ไหมคะลำต้นเขาเริ่มอ่อนแล้วก็ เอ็นนะคะ พร้อมที่จะหักแบบนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ พอลมแรงๆมาเขาก็จะหักนะคะทำให้ต้นพืชของเราเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาย้ายไซส์กระถางหรือว่าไซส์ภาชนะที่ใส่ต้นพืชต้นกล้าเล็กๆพวกนี้นะคะ สาเหตุที่เราไม่เพาะใส่กระถางที่ใบใหญ่เลย เพราะว่าต้นกล้าเล็กๆพวกนี้ กว่าเขาจะโตก็ใช้เวลาใช่ไหมคะ พอเราไปใส่กระถางที่ใหญ่ๆ กว่าเขาจะโตดินในกระถางนั้นก็จะแน่นนะคะ พอแน่นปุ๊บสารอาหารก็หมด รากที่เคยออกไปหาอาหารได้แบบง่ายๆ ไปเจอดินแน่นๆ ก็จะยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะคะ เราจะเพิ่ม ขนาดกระถางตามขนาดของต้นพืชนะคะ ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าถ้าเขาโตเต็มกระถางเราก็เริ่มย้ายนะคะ เขาก็จะได้ทั้งดินใหม่ปุ๋ยใหม่แล้วก็กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ดีกว่าที่ว่าเราจะไปใส่ไซส์กระถางที่ใหญ่เลยนะคะ ก็จะทำให้เขาหาอาหารยากเพราะว่าดินมันแน่นขึ้นนะคะ วันนี้ก็พอดียายแมวจะย้ายไซส์กระถางให้กับต้นพืชเล็กๆพวกนี้นะคะ แต่ไม่ได้ใช้กระถางนะคะยายแมวจะใช้ภาชนะก็คือ แก้วแก้วน้ำพลาสติกที่เรากินน้ำหมดแล้วเราก็เก็บเก็บไว้นะคะ เราก็จะนำมาขยายกล้าพวกนี้ได้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อไปหาให้เปลืองเงินนะคะ พอใช้ไปแล้วเราก็สามารถนำมาใช้ได้อีกนะคะ เพราะว่าพอเขาโตเรานำออกไปปุ๊บกระถางก็ยังอยู่นะคะ เราก็จะเก็บไว้นะคะ เพียงแค่เวลาเราจะปลูกเขานะคะ เราก็จะตัดบริเวณก้น ของแก้วนะคะ เพราะว่าจะได้ให้น้ำออกได้นะคะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ ตัดสักสี่ห้ารูก็ได้นะคะเพื่อนๆบริเวณก้นของแก้วนะคะ ไม่ยากนะคะทำกันแบบง่ายๆค่ะพอเขาโตหน่อยเราก็เพิ่มไซส์ไปเรื่อยๆจนกว่าไซส์ที่เราพอใจแล้วเราก็นำกระถางสวยๆมาใส่ให้เขาได้นะคะถึงแม้ว่าเราจะนำไปลงดินกระถางหรือแก้วพวกนี้เราก็ยังเก็บไว้ใช้ได้อีกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเพื่อนๆปลูกต้นไม้อีกก็นำมาใช้ได้อีกไม่ต้องไปซื้อไปหาค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูดินปลูกกันนะคะเพื่อนๆส่วนดินปลูกนะคะดินปลูกของยายแมวนี่นะคะก็จะเป็นดินทั่วไปนะคะ แต่ผสมขึ้นมาเองนะคะก็จะมีดินส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ผสมด้วยกับขี้วัวส่วนหนึ่งแล้วก็แกบดำค่ะเพื่อนๆแกบดำเพราะว่า เวลาใส่เข้าไปแล้วก็จะมีแร่ธาตุสารอาหารเยอะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะรากของต้นพืชต้นไม้ของเราก็จะชอนชัยได้ง่ายนะคะเพราะว่าแกบดำเขาไม่แน่นนะคะเป็นออกลักษณะร่วนๆเวลาผสมกับดินนะคะจะทำให้รากของต้นพืชต้นไม้ที่เรานำไปขยายนะคะก็หาอาหารได้ง่ายนะคะเคยเห็นไหมคะเวลาตามร้านต้นไม้ทั่วไปนะคะส่วนมากเขาก็จะใช้แกบดำผสมปลูกต้นไม้หรือว่าชำต้นไม้ในถุงดำนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าต้นไม้จะงามได้ด้วยนะคะสำหรับแกบดำนะคะเพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะ เราก็จะเพิ่ม แร่ธาตุสารอาหารอีกอย่างหนึ่งด้วยปุ๋ยคอกนะคะใส่ไปเลยค่ะผสมไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่แกบดำเยอะๆก็ยิ่งดีนะคะเพราะว่า เวลาเราลดน้ำไปนะคะแกบดำจะเป็น สิ่งที่อุ้มน้ำได้ดีนะคะเพื่อนๆรักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ของเรานะคะ แล้วต้นพืชบางชนิดก็ไม่จำเป็นจะต้องรดบ่อยๆนะคะถ้าเราใส่แกบดำเยอะๆนะคะ เขาก็จะอยู่ได้นานนะคะสองวันสามวันรดทีนึงก็ต้นไม้ของเราก็อยู่ได้นะคะสำหรับแกบดำค่ะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็จะลองดินไปก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาต้นไม้ต้นพืชของเรานะคะ เห็นไหมคะยายแมวผสมด้วยแกบดำดินก็จะร่วนหน่อยนึง ก็เวลา ย้ายก็ค่อยๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าดินเขาร่วนค่ะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะลำต้นเขาสูงนะคะใส่แก้วดีเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าจะได้กันลมแล้วก็พยายามพยุงต้นเขาให้ให้อยู่ดีนะคะไม่หักไม่เสียหายนะคะ หลังจากที่เราย้ายกระถางเขาแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเขาก็ไม่มีเหี่ยวเลยนะคะ เพราะว่าดินที่เรานำมาย้ายนะคะ จะต้องมีความชื้นของน้ำด้วยนะคะ ถ้าเป็นดินแห้งๆเลย กล้าเล็กๆแบบนี้ก็จะเหี่ยวแล้วก็ตายได้นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเวลาเรานำดินที่จะมาย้ายกระถางหรือกล้าเล็กๆพวกนี้นะคะ ดินที่มีความชื้นหน่อยก็จะดีมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ทุกต้น ก็ตั้งตรงดีนะคะ ค่ะวันนี้เราย้ายได้แค่นี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการย้ายกล้าต้นพืชต้นไม้ของเราอีกระดับหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวยายแมวก็จะมาอัปเดตแล้วก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้เขาอีกนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราย้ายนี่นะคะ เราจะต้องรดน้ำเขาก่อนครั้งแรกเลยนะคะ แต่ว่า เราจะใช้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ใช้ฟอกกี้ฉีดพ่นนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ สายยางฉีดหรือว่าบัวนะคะ ต้นกล้าเขาเล็กๆนะคะ เขาก็จะเสียหายได้นะคะ เราฉีดเขาครั้งแรกเราจะเว้นไว้สองวันก็ยังได้นะคะ เพราะว่าพืชบางชนิดไม่ต้องการ น้ำมากนะคะ อาจจะทำให้ลำต้นเขาเน่าได้นะคะ เพราะว่าพืชพืชชนิดนี้นะคะ ถ้าโดนน้ำมากๆลำต้นก็จะเน่าได้นะคะ แล้วก็จะทำให้เขาตายนะคะ ฉีดพ่นไปครั้งแรกให้ชุ่มๆหน่อยค่ะเพื่อนๆ แล้วอีก สองสาม วันเราค่อยไปฉีด หรือว่าไปลดให้เขาใหม่นะคะ สาเหตุที่เราเปลี่ยนกระถางให้กับต้นกล้าที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะได้หาอาหารได้ง่ายขึ้น แล้วก็ดินก็จะไม่แน่นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ การย้ายต้นพืช การเปลี่ยนไซส์กระถางให้ต้นพืช ทำให้ต้นพืชของเรางามและโตวันโตคืนค่ะ